วันนี้นะคะพี่ชายก็จะผัดผัดไทยให้กินนะคะ
อันดับแรกน้ำมันก่อนเราให้น้ำมันร้อนหน่อยเนี่ยครับออก
ว้าว
น้ำมันหนึ่งช้อนรสดีชูรสกับน้ำตาล สองอย่าง
<laughs>
ตามด้วยน้ำ
อันนี้นี่สูตรขายแล้วนะรอให้มันเดือดนะครับนึกว่าใส่น้ำมันเยอะๆนะยัง
ไม่
<laughs> เวียงได้สูตรไปทำกินแล้ว <laughs> สูตรลับนี่อยู่ที่น้ำหมักเนาะ
อยาก
ไม่ถึงห้านาทีได้กินแล้ว
มาตัวปลาเลย
อืม อร่อยไหม
อืมอร่อย
อร่อย อืม
อืม อืมฝีมือพี่ชายอร่อยนะนี่นี่ อร่อยนะคะอร่อยไหมครับ เอออร่อยมากไหมชัว
ไม่อร่อยครับ
ไม่อร่อยนะเยอะเกินนะ เนาะ นึกว่าใส่น้ำมันเยอะแต่ว่ามันไม่ใช่แบบ
อร่อยมากๆเลย
อืมอร่อยโอ้โหให้หลานด้วยโอ้โหหลานนี่กินอร่อยอร่อยอืมโอ้โห
ใส่เยอะๆ
อ่า อันนี้เจ้าของสูตรเลยนะคะอร่อยนะคะเออ อืมอร่อย